คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารนะครับว่าในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคม 2568 นี้คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานคนเกิดวันอังคารเปิดไพ่ขึ้นมามีไพ่3ถ้วยตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะนำพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกมาสู่คนเกิดวันอังคารในเรื่องงานครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้จะมีข่าวดีในเรื่องงานหรือว่ามีความสำเร็จในเรื่องการงานหรือว่าสิ่งที่คุณนั้นทำอยู่เกิดขึ้นนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ถ้าใครทำงานเป็นทีมหรือว่าต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่พบความสำเร็จแล้วก็ได้เฉลิมฉลองชัยชนะในเรื่องงานกับทีมงานของคุณนั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานนะครับยังมีไพ่10ถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้คนรอบข้างในเรื่องของการทำงานครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่า สามารถพบกับความสำเร็จที่เป็นเสมือนบันไดก้าวแรกที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อๆไปนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ราชาแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์การริเริ่มการลงมือทำอะไรใหม่ๆนะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารจะได้โอกาสดีๆหรือว่ามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะเริ่มลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเป็นชิ้นเป็นอันนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะครับจะเป็นสิ่งที่จะนำพาการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาสู่ การงานหรือว่าสิ่งที่คุณนั้นทำอยู่นั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้ขยับขยายครับในเรื่องของธุรกิจบริการสินค้าที่ทำมีเกณฑ์ได้แตกลายธุรกิจออกไปหรือได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่มนะครับหากองค์กรของคุณกำลังรับสมัครคนนะครับหรือว่าหาทีมงานก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้คนดีมีฝีมือมาร่วมงานนะครับหรือเรียกได้ว่าจะเจรจาธุรกิจตกลงต่อรองกับใครในช่วงนี้ก็ได้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องของการทำธุรกิจก็ไปในทิศทางที่ดีนะครับไม่ค่อยจะมีอุปสรรคมากนักถ้าจะมีก็มีปัญหาเดียวก็คือปัญหาที่คนอื่นนั้นสร้างปัญหาแล้วมันมาส่งผลกระทบต่อธุรกิจของคุณมากกว่าที่จะเป็นปัญหาจากตัวคุณเองหรือคนภายในองค์กรของคุณนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนค้าขายการค้าการขายต้องบอกว่าทะลุทะลวงมาก16จนถึง31กรกฎาคมนี้ไพ่3ถ้วยจะพูดถึงใครที่ต้องทำยอดทำเป้านะครับหรือคนค้าขายก็อยู่ในช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีมีกำไรมีออเดอร์เยอะมีคนสั่งสินค้าเยอะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับหรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับมีแผงลอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลา 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ที่เรียกได้ว่าขายดิบขายดีกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายใครที่เคยขายไม่ดีหรือว่าอาจจะดูเงียบๆในช่วงเวลาที่ผ่านมา 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้จะเห็นแนวโน้มของการขายดีขึ้นนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะ ขายได้ทีละเยอะๆหรือว่าปิดการขายล็อตใหญ่ได้นั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานเดินหน้าไปได้ดีไปได้สวยนะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานหรือว่าได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญนะครับให้ได้แสดงฝีมือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายจากหัวหน้างานนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงการงานเท่านั้นไม่พอคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่ราชาแห่งถ้วยยังแสดงถึงในเรื่องของการที่คนเกิดวันอังคารบางกลุ่มกำลังตั้งใจ อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองอยากจะลงมือทำอะไรเป็นของตัวเองไม่ว่าจะทำควบคู่ไปกับงานประจำหรือทำเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองเลยแล้วออกมาทำเต็มตัวทำเต็มที่ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นที่ดี นะครับไปได้ดีไปได้สวยครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายส่วนใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าใครที่เหนื่อยล้ากับเรื่องของการสมัครงานหรือว่าหางานอย่าเพิ่งถอดใจ16จนถึง31กรกฎาคมนี้สมัครงานหางานมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายดวงชะตาการงานเปิดออกกว้างความสำเร็จรออยู่ที่เหลือคือความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณแล้วครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดวันอังคารมีไพ่1เหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่หมุนเวียนได้ดีไม่มีติดขัดนะครับเงินทองไหลมาเทมารวมถึงการมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับหรือเรียกได้ว่าช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้คุณจะไม่ต้องเหนื่อยมากกับเรื่องเงินเงินทองทองครับการเงินนอกจากจะดีแล้วนะครับยังเป็นช่วงเวลาที่มีลาภลอยหรือว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเข้ามานะครับไพ่ Judgment ครับไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่พูดถึงสัญญาณที่ดีในเรื่องเงินครับสำหรับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองหรือบางคนอาจจะมีหนี้มีสินไพ่ใบนี้จะพูดถึงการปลดหนี้ได้ไพ่ตายแล้วฟื้นใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์การเงินที่มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเด่นชัดเป็นช่วงเวลาที่การเงินนอกจากจะดีแล้วใครที่มีความลำบากในเรื่องเงินหรือว่ามีภาระหนักๆในเรื่องเงินจะเป็นช่วงเวลาที่หาทางรับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นได้หรือเรียกได้ว่าเอาชนะสถานการณ์ได้ใครมีหนี้มีเกณฑ์ปลดหนี้ได้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองยังต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ยังแสดงถึงคนเกิดวันอังคารบางคนนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมรดกหรือว่าได้เงินที่อาจจะรอคอยหรือว่าตกเบิกอยู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่8เหรียญจะพูดถึงการมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินโดยเฉพาะใครที่ได้ใช้ความสามารถใช้พรสวรรค์ใช้ศักยภาพที่มีในการหาเงินนะครับมีเกณฑ์ที่เงินทองที่ผ่านเข้ามา3ช่องทางนี้จะทำเงินให้คุณได้ดีเป็นพิเศษนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้จะลงทุนอะไรไปลงทุนอะไรไว้ก็ให้ผลกำไรให้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายดวงชะตาการเงินผ่านไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติกันด้วยนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับไพ่เดอะซันที่พูดถึงความโชคดีหรือว่าการมีโชคลาภครั้งใหญ่เนี่ยมีขึ้นมาก็จริงแต่ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ส่งอิทธิพลกับคนเกิดวันอังคารมากนักนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้เสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงได้นะครับแต่ก็ขอให้เอาพอหอมปากหอมคอก็พอนะครับโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับมีความเกี่ยวพันกับไพ่4ดาบครับไพ่4ดาบเนี่ยจะพูดถึงอาการเจ็บป่วยนะครับหรือว่าตัวเลขที่มีความเกี่ยวพันกับอาการเจ็บป่วยเจ้าของคุณหรือว่าของผู้คนใกล้ชิดก็ได้เช่นกันนะครับอาจจะนำพาความโชคดีมาให้นะครับไพ่เดอะมูนเป็นไพ่ที่เตือนให้ระวังครับว่ามีโชคลาภแล้วอาจจะเป็นทุกขลาภได้แนะนำอย่างนี้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายแนะนำให้คนเกิดวันอังคารนั้นแก้เคล็ดด้วยการ บริจาคโลหิตทำบุญลงศพเติมน้ำมันตะเกียงนะครับหรือว่าทำบุญน้ำมันเผาศพก็จะเสริมดวงชะตาคนเกิดวันอังคารได้ดีครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับโชคลาภเนี่ยเอาพอหอมปากหอมคอก็พอสิ่งที่เราควรโฟกัสคือเงินทองที่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ1สมอง2มือของเรานะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายฝากไว้นะครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันอังคารมีไพ่ Judgment ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงใครที่เจ็บป่วยอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้จะหายวันหายคืนนะครับเป็นช่วงเวลาที่สุขภาพจะเริ่มฟื้นตัวได้ดีครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่8คทาจะพูดถึงร่างกายที่ดูจะแข็งแรงขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงการมี energy ที่ดีในการทำสิ่งต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีพลังงานเยอะเป็นช่วงเวลาที่มีพลังในการจะทำสิ่งต่างๆแล้วรู้สึกไม่เฉื่อยช้าไม่เหนื่อยมากนะครับเรื่องของอาการเจ็บป่วยก็ไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจเว้นแต่ว่าอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่มากับอากาศหรือว่ามากับอาหารการกินที่อาจจะ ไม่ถูกสุขลักษณะนะครับซึ่งอันนี้คนเกิดวันอังคารระวังได้ง่ายๆเลยป้องกันได้ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพตรงส่วนนี้ด้วยแล้วกันนะครับในเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับไม่มีไพ่ที่บ่งชี้ถึงความอันตรายในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้นะครับใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทก็แล้วกันครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักคนเกิดวันอังคารนะครับมีไพ่ The World นะครับหรือว่า ไพ่แห่งความสำเร็จนะครับถ้าขึ้นอยู่ในดวงความรักเราจะพูดถึงความรักที่ดำเนินมาถึงจุดหมายปลายทางที่ดีนะครับมีช่วงเวลาที่ตัดสินใจที่ดีหรือว่าได้พบเจอคนที่ใช่ได้เจอคนที่รอคอยนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับไพ่เดอะซันจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่ใช่หรือว่าได้เจอคนที่ศีลเสมอกันกับตัวเราก็ว่าได้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับไพ่ The Empress จะพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงเวลาที่สบายใจ อบอุ่นใจและมักจะไม่มีเรื่องใดๆมาทำให้วิตกกังวลหรือว่าเป็น toxic ทางความสัมพันธ์ในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้นะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่านอกจากจะความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารไปได้สวยไปได้ดีแล้วใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดามีเกณฑ์สมหวังสมใจด้วยครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้สละโสดได้เจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่นะครับ character ของคนที่เข้ามาจะดูมีความจริงใจสดใสล่าเริงอบอุ่นนะครับแล้วก็เข้ามาเติมเต็มบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิตของคุณนั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของคำทำนายในเรื่องต่างๆนั้นถือได้ว่ามีเรื่องดีซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแทบจะไม่มีเรื่องอะไรที่น่าจะ ทำให้คนเกิดวันอังคารนั้นวิตกกังวลหรือว่ากังวลใจมากนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่ขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นเอา พลังใจดีๆเหล่านี้เป็นพลังงานด้านบวกในการเสริมพลังให้กับคุณในการที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ จองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ